นะคะแอมก็ได้มีการวางแผนชีวิตเนาะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะแอมก็เลยเลือกที่จะดูดวง เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะคะ โดยส่วนตัวแอมเป็นสายมูอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเลือกที่จะดูดวงนะคะ ซึ่งหมอดูที่แอมเลือกที่จะดูดวงนะคะ ก็คืออาจารย์แชมเปญนะคะ ซึ่งก็ศึกษาแล้วนะคะ อาจารย์ก็มีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะคะ อาจารย์ก็มีชื่อเสียงด้วย แล้วก็ แอมได้ดูดวงกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ได้มีการแนะนำนะคะ สีที่เหมาะกับแอม สีที่แบบเสริมสร้างบารมีหรือว่า อาชีพที่แอมกำลังจะทำอะไรแบบเนี้ย คือทำแบบไหนอะไรยังไงอาจารย์ก็แนะนำนะคะ แล้วก็มีการแบบ แนะนำเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเนาะให้แอมปรับเปลี่ยนแบบแค่ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างบารมีตัวเอง เพื่อแบบสุขภาพที่ดีขึ้นของตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องโชคลาภการเงินอะไรแบบเนี้ย อาจารย์แบบคุยน่ารักมากนะคะ เป็นกันเองถามได้ทุกเรื่องนะคะ อาจารย์จะเน้นแบบคำถามที่เจาะจงนะคะ แบบซึ่ง คำตอบเนาะมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ซึ่งแบบ แอมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะคะแบบสำหรับใครที่เป็นสายมูแล้วก็สนใจนะคะ สามารถตามได้นะคะแอมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ช่วงนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ และอาจารย์น่ารักมากๆ มีการส่งแบบ เครื่องรางนะคะ มาให้ บูชาด้วยนะคะ มาให้ขอโชคลาภนะคะ ใครสนใจนะคะ ตามได้เลยค่ะ